ช่วงนี้มีคอมเมนต์ชื่นชมและก็ชื่นชอบเกี่ยวกับการพากย์เสียงในคลิปของบานาน่าและบางคนก็อยากรู้ว่าเวลาที่บานาน่าพากย์เสียงสีหน้าแววตาจะออกมาเป็นอย่างไรรวมถึงแนวทางการตัดต่อคลิปของบานาน่าด้วยอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคำชม
และ เวลา รวม ก่อน Thank
you so much everybody การทำคลิปของบานาน่าอย่างแรกที่จะต้องมีก็คือกำลังใจจากสามีสุดที่รัก
ซึ่ง อย่าง อ่ำ
อาริฟทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็จะมีโทรศัพท์มือถือใช้ทั้งถ่ายคลิปแล้วก็ตัดต่อครบจบในเครื่องเดียวเวลาจะตัดต่อหรือพากย์เสียงถอดเคสออกก่อนเขาได้ระบายความร้อน
ใช้ ครบ เวลา ต้อง ให้
แล้วก็เอามาใส่ในขาตั้งกล้องเตรียมเริ่มพากย์เสียงได้กล่องนี้ก็จะมีไมโครโฟนเพื่อเอาไว้ใช้พากย์เสียงแนะนำว่าให้ใช้รุ่นดีๆไปเลย
แล้ว เตรียม ใน แนะ
เสียงจะได้ไม่แตกรุ่นที่กล้วยใช้ตอนนี้คือยี่ห้อของโบย่าประมาณแปดร้อยกว่าบาทคลิปแรกๆที่กล้วยทำน่ะเสียงแตกสุดๆ
รุ่น ประ คลิป
เพราะว่าซื้อไมโครโฟน no name มาราคาไม่ถึงร้อยไม่ดีเลยอะซื้อขนแมวกันลมแบบนี้มาใส่ด้วยนะ
แล้วก็
ช่วยได้เยอะ ส่วนตัวนี้กล้วยเพิ่งซื้อมาตอนกลับไทยคือพัดลมระบายอากาศความร้อนมือถือ
มัน
เวลาตัดคลิปพากย์เสียงเนี่ยโทรศัพท์มันจะชอบร้อนซื้อตัวนี้มาใช้แล้วก็ช่วยได้เยอะ
พอ
มันจะเป็นแม่เหล็กติดไปที่ด้านหลังมือถือแบบนี้เป็นวาสลีนเอาไว้ทาปากเวลาปากแห้งแล้วก็แป้งเอาไว้ทาหน้าคลิปน่ะต้องห้ามหน้ามันนะ
นี่ แล้ว ตัด
ต้องสวยตลอดเวลา แล้วก็นี่สำคัญมากคือแป้งที่เอาไว้ทานิ้วเวลาไถหน้าจอโทรศัพท์นานๆน่ะนิ้วมันจะชอบเปียกไถไม่สะดวกจุ่มแป้งสักหน่อยนิ้วมันก็จะลื่นปืดลื่นปืดก็นี่อย่าอมแก้เจ็บคอบางทีพากย์เสียงสูงเสียงต่ำทำเสียงตอแหลเกินไปอาจจะทำให้เจ็บคอได้เรียบร้อยก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่กล้วยใช้เริ่มประกอบรวมร่างเตรียมพร้อมพากย์เสียงได้ส่วนแอปที่กล้วยใช้ตัดต่อก็คือแอป
แล้ว มัน เวลา นิ้ว ไถ ถ้า นิ้ว แล้ว บาง ก็เลย เรียบ นี่ มา ส่วน
CapCut Pro ใช้ง่ายใช้ดี
ใช้
คุ้มค่ากับ money ที่เสียไปโอเคมาเริ่มพากย์เสียงได้ก่อนจะเริ่มพากย์เสียงนะก็ขอวอร์มปากแบบนี้ก่อน
โอ ก่อน บานา
มันจะทำให้พากย์เสียงได้ชัดถ้อยชัดคำมากยิ่งขึ้น
มัน
แล้วก็เขียนสคริปต์ให้เรียบร้อยก่อนพากย์ด้วยนะเวลาพากย์เนี่ยจะได้พากย์ได้เร็วๆต้องมาพากย์ไปด้วยคิดไปด้วยมันเสียเวลาตอนที่กล้วยเริ่มพากย์เสียงตอนแรกน่ะกล้วยก็ไม่ได้เขียนสคริปต์นะคะ
เวลา ไม่ ตอน น่ะ
พอพากย์จริงเนี่ยโคตรช้าเลยกว่าจะเสร็จถ้าใครมีพรสวรรค์พากย์เร็วไม่เขียนสคริปต์ก็ดีใจด้วยนะคะเรื่องพากย์เสียงเนี่ยก็แล้วแต่ความถนัดของใครของมันเลยนะ
คะ แต่ เรื่อง Start วันนี้บานาน่า happy มีความสุขมาก เพราะจะได้ไปจ่ายตลาดคนเดียว ลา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  พ่อขาจ้าบานาน่ามาแล้ว ส่วนงบไปจ่ายตลาดนั้นก็ได้มา หนึ่งพัน ลีลาหรือว่า แปดร้อย บาทไทย ก่อนจะไปบานาน่าก็ขอใส่ ก่อนจะไปบานาน่าก็ขอใส่เสื้อแขนยาวแป๊บ พอดีว่าแดดมันร้อนนะกลัวผิวจะเสีย หืมกระแดะจริงๆ ตลาดสดตุรกีนอกจากพ่อค้าที่หน้าตาและอัธยาศัยดี ผักผลไม้ก็ยังสดใหม่กรอบเด้งสดใสอยู่เสมอ นี่ก็พูดเวอร์ บางร้านก็ไม่ได้สดขนาดนั้น ดูจากการเรียงผักขายของ ดูจากการเรียงผักของพ่อค้าสิ เรียงสวยสวยน่าซื้อมาก สวัสดีครับพี่สาว มาจ่ายตลาดแล้วเหรอครับ ว้าว พี่สาวมาแล้ว มาอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ ฮัลโหลน้องสาวสองแผงเหมือนเดิมนะ ใช่ค่ะพี่ชายเดี๋ยวมาเอาเด้อ คือบานาน่าเดินเข้ามาในตลาดลึกมากเพราะว่าอยากมาตามหาผักชีรากกุด เดินผ่านร้านไหนก็ เดินผ่านร้านไหนก็ตัดรากออกหมดคนที่เนี่ยเขาไม่กินรากผักชีค่ะอุ๊ยเจอแล้วร้านเนี้ยที่มีรากผักชีกุดด้วยมัดละยี่สิบลีลาหรือว่าสิบหกบาทเอาหนึ่งมัดค่ะพ่อค้าจ่ายตังไปสองร้อยพ่อค้าทอนมาร้อยแปดสิบเอาใส่รถเข็นได้ เอาใส่รถเข็นได้ ร้านต่อไปอุ๊ยใครมายืนจัดผักอยู่ตรงนี้เหมือนรู้ใจพี่พี่กำลังอยากได้ พริกสดหวานกรอบแบบนี้อยู่พอดี ดูสิสดมากนะกินสุดๆเหมือนพ่อค้าเลยอะ <laughs> อุ๊ยท่อนนี้ตัดดีกว่าเดี๋ยวมันจะดูหื่นเกิน โอเคเอาใหม่ ได้เลยครับพี่สาวซื้อไปแล้วรับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ <laughs> พี่เชื่อน้องพ่อค้าค่ะ <laughs> งั้นก็เอาครึ่งโลนั่นแหละค่ะพ่อค้าราคาก็คือแบบอืมเอาไปเลย อืมราคาไม่เป็นไรค่ะ นี่ก็เวอร์เกินอีกละเฮ้ยเอาใหม่ เฮ้ยทำไมเนี่ยช่วงนี้แบบว่าเห็นพ่อค้าไม่ได้เลย พากเวอร์เกิน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืม ได้เลยครับพี่สาวซื้อไปแล้วรับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ <laughs> พี่เชื่อน้องพ่อค้าจ้า งั้นก็เอามาเลยครึ่งโลนะจ๊ะ <laughs>
พอพากเสร็จตัดเสียงออกมาเป็นท่อนๆก็เอามาต่อกันแบบนี้เสียงมันเยื้องๆกันหน่อยเสียงที่ได้ออกมาก็จะต่อเนื่องเหมือนพูดเก่งพูดแบบไม่หายใจเทคนิคที่ใครๆเขาก็ทำกันเอาไปลองปรับใช้กันดูนะคะวันนี้บานาน่า
ก็ แล้ว ให้ เสียง เหมือน เทค เอา
happy มีความสุขมากเพราะจะได้ไปจ่ายตลาดคนเดียว
เพราะ ลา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 
พ่อค้าจ๋าบานาน่ามาแล้วส่วนงบไปจ่ายตลาดนั้นได้มา
ส่วน ก็
หนึ่งพัน ลีลาตีเป็นเงินไทยก็คือแปดร้อยบาทก่อนจะไปบานาน่าก็ขอใส่เสื้อแขนยาวแป๊บแดดร้อนนะคะกลัวผิวจะเสีย
หรือ ก่อน หืม
ก็แดดจริงๆคือวันนี้ที่อาริฟไม่ได้มาด้วยเขาบอกแล้วว่าจะมาด้วยทุกครั้งเขาติดธุระค่ะเขาอยากจะมาด้วยทุกครั้งน่ะก็เพราะว่าเขากลัวพ่อค้าจะมาแอลพี่กล้วยความจริงก็คือพี่กล้วยนั่นแหละที่ไปแอลพ่อค้า
คือ ทั้งที่ คือเขา ที่ แต่
<laughs> ตลาดสดตุรกีจากพ่อค้าที่หน้าตาและอัธยาศัยดีผลไม้ก็ยังสดใหม่กรอบเด้งสดใสอยู่เสมอ
นอก ผัก นี่ก็
พูดเวอร์เกินบางร้านก็ไม่ได้สดขนาดนั้นจากการเรียงผักขายของของพ่อค้าสิคะเรียงสวยสวยน่าซื้อมากๆ
ดู เรียง
สวัสดีครับพี่สาวจ่ายตลาดแล้วเหรอครับ
มา ว้าวพี่สาวมาแล้วมาอุดหนุนพวกเราด้วยนะครับ
เฮลโลน้องสาวเอาสองแผงเหมือนเดิมนะ
ใช่ค่ะพี่ชายเดี๋ยวมาเอาเด้อคือวันนี้บานาน่าเดินเข้ามาในตลาดลึกมากเพราะว่าจะมาตามหาผักชีรากเดินผ่านร้านไหนก็ตัดรากออกหมดคนที่เนี้ยเขาไม่กินรากผักชีค่ะ
กุด อุ๊ย
เจอแล้วร้านนี้มีผักชีรากกุดด้วยละยี่สิบลีลาหรือว่าสิบหกบาทหนึ่งมัดค่ะพ่อค้าจ่ายตังไปสองร้อยพ่อค้าทอนมาร้อยแปดสิบเคเอาใส่รถเข็นได้ร้านต่อไปอุ๊ยใครมายืนจัดผักอยู่ตรงนี้รู้ใจพี่พี่กำลังอยากได้พริกหวานกรอบแบบนี้อยู่พอดีสิพริกสดนะกินสุดๆราคาก็แรงใช้ได้โลละตั้งหนึ่งร้อยลีลาหรือแปดสิบบาทแน่แพงจังก็เอาครึ่งโลก็แล้วกันค่ะน้องพ่อค้
มัด เอา โอ ร้าน เหมือน ดู แต่ราคา โล งั้น
ได้เลยครับพี่สาวไปแล้วรับรองจะไม่ผิดหวังครับ
า ซื้อ พี่เชื่อน้องพ่อค้าค่ะอร่อยแน่ๆสุดท้ายนี้บานาน่าก็ขอเป็นกำลังใจ
มันต้องอร่อย ให้กับ
creator มือใหม่ทุกคนขอให้ค้นหาตัวตนให้เจอ
ขอ สู้ๆนะพวก
เธอแล้วเจอกัน
ถ้าใคร
ชอบคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นกำลังใจให้บานาน่าด้วยนะคะ
และ ก็ช่วย แล้วก็ เจอกันใหม่คลิป
นะ
วันนี้บานาน่าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย